สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูหลังร๊ะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย การสื่อสารไร้พรมแดนกันนะคะ การสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ ไร้พรมแดนก็คือโลกแห่งการติดต่อสื่อสาร สื่อสารก็คือการติดต่อกันและการสื่อสารอยู่ที่ไหน เราก็ติดต่อกันได้ใช่ไหมคะเด็กๆและก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนกันนะคะ วันนี้คุณครูหลังมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย งั้นเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว
ค่ะ เพลงจบไปแล้วนะคะ งั้นเรามาเรียนรู้ในหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนกันนะคะ หนึ่ง เรื่องความหมายของการสื่อสาร สอง ภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร สาม การติดต่อด้วยอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ สี่ ประโยชน์ โทษของการสื่อสาร ห้า การเก็บรักษา ประโยชน์และก็โทษนะคะ
สำหรับความหมายของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารหมายถึงการพูดคุย การติดต่อกัน โดยที่มีตัวกลางในการส่งสารนะคะ มารยาทในการสื่อสารนะคะ การติดต่อสื่อสารด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่มีหลายชนิดนะคะ เมื่อเราจะติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น ควรมีมารยาทในการสื่อสาร อย่างเช่น การใช้ภาษาที่สุภาพ ตั้งใจฟังเมื่อมีคนพูด ไม่พูดแทรกขณะมีคนอื่นพูดนะคะ และสำหรับประโยชน์ของการสื่อสารนะคะ การติดต่อสื่อสารมีประโยชน์อย่างมากนะคะ ในการรับรู้ข่าวสาร ซึ่งในปัจจุบันนะคะ การรับรู้ข่าวสารจากโทรทัศน์ หรือว่าคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทันเหตุการณ์นะคะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูหลังร๊ะต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเด็กๆ เราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย